สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องที่โดมครับ เอาไอ้อันมาขับรถคันใหม่บ่
เขาก็โหสิ
ว่าจะมาขับรถ
เขากระโดนแล้ว
ไปเมื่อบ้านบ่
บอก
เขาก็กลับเขาก็กลับมา
อยู่นี่สามมือแล้ว
มื้อนี้ครับพี่น้องอันอิหยังก่อรถสร้างส้นสร้างติ
โบก็ได้ขึ้นครับพี่น้อง
บ่บ่ได้ขึ้นดอกขึ้นอยู่ขึ้นนั่งร้าน ขึ้นนั่งร้านอยู่ จะพ้อกันนะครับพี่น้องมื้อนี้อ่าศิลปินเฮามีหกคนเนาะ ที่ได้มา
แม่ในวง <clears throat> วงนี้เขามี
ร่วม โชว์นำวงใหญ่นำอันทีมรถแห่
หกคน
ชอช้างมิวสิกชัยภูมิ
ผมก็เพิ่งมาหอดเด้
อืมว่าอยู่เห็นว่างๆแต่นี่ ไอ้แดนเซอร์เขากำลังอั่น ลงเพลงครับพี่น้องเพลงโชว์มื้อแลงเด้อพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับ บัตรเท่าใดก็มื้อแลงแม่ดี
ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
เขา <laughs> เข้ากลุ่มจักบาทก็มื้อแลง
หนึ่งร้อยเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าบาท
เหมาเหมาสองมือสองร้อยบาท
คุณแม่สุภาพมาตรวจสอบความเรียบร้อย แม่นบ่แม่ ร้อยเก้าบาทครับมื้อแลงแล้วก็ วันที่ยี่สิบเก้าครับคอนเสิร์ตบอสโจอีกรอบหนึ่งอาจจะเต็มวงครับศิลปินรับเชิญอีกมากมาย อ้อย นึกว่าแม่นั่นนึกว่านี่หอมมาใส่เสื้อเต้นมาที่แรกเลี้ยวไป มันมาใส่เสื้อเต้น
ไป
เนี่ย นี่หอมแม่
ขอบคุณอ่ะ
เออ ฟ้ารูปแบบเวทีเขาก็เห็นมามาเห็นแท้ๆพี่น้อง อันนี้ที่มัน อ่าของชอช้างกันบ่นี่เครื่องดนตรีเครื่องเสียงเพิ่น
เป็น ทีมนักดนตรี
อ๋อ อันนี้กันน้ำพันอยู่บ่นี่ใส่หลายๆชอช้างบ่นี่ น่าจะแม่นอยู่เด้
โอ้ยเซ่อซ่า
เว้าบาปแม่ การลั่นบ่นี่ของเจ้า
จังหวะ
ก็จังอั่นข้อยมาหลายรอบหนึ่ง
ลั่นไปแล้วรอบหนึ่งเลย
แม่นบ่ แดนเซอร์เต็มคือเก่าครับพี่น้อง อยากกินนมเย็นแท้เนาะ
ฮะ
เห็นแล้วอยากกินนมเย็นจั่งใดบุแต่มันชมพูเบิดโตน้อยๆนี่ก็ได้
ให้มันเป็นสีชมพู
วันนี้วันอะไรวันอังคารบ่โอ้
แล้วแต่
แต่งตัวตามมื้อให้ ก้อยชาลินีแต่งตัวตามวันนะครับ
ยี่รีบอก
วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวเด้
อ๋อไม่รู้อ่ะ หยิบชุดไหนได้ก็เอามาเลย
มื้อใส่สีเขียวบ่ซะ
ตัวที่ยี่หมาเล่นอยู่ใส่
วันพุธสี
นี่ร้อยเอ็ดจ้ะ
ร้อยเอ็ด
ว่าเดี๋ยวจะอำเภอใด
ยี่สิบสี่นี่
อำอำเภอเมือง
ยี่สิบสี่
ในอำเภอเมืองเนาะ
ยี่สิบสี่บาน
ไปร่วมยินดีกับน้องก้อยชาลินี
ใช่ มันมันไม่ไกลค่ะ
ครับพี่น้อง
มันห่างจากในเมือง
ฝากพี่น้องนำแหน่
เขาอยากรู้ว่ายี่สิบห้าเราเล่นไหน
ยี่สิบเจ็ด ในเมืองในเมืองร้อยเอ็ด
ม่วนซื่นกันอยู่บ้านน้องก้อยชาลินีวันที่ยี่สิบสี่
เบิดเบิดมือเบิดคืนนะบอกเลย
กลางเว็นกับม่วนแม่นบ่
ยังหมดเศร้า
เออกำหนดการจั่งใด
ตักบาตรแล้ว
เออ
กินข้าวช่วงกินข้าวจะเป็นบอสเอารถแห่ไปซอย
ป๊าดลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
ตอนบ่ายจะเป็นหมออันสุสแนนเอียเวียงลนุบลคะแนนนาจานั่นเอบาท
ป๊าด เวียงนฤมลพร้อม
แมน
พี่น้อง มีไลฟ์สดนำบ่
ก็สิเป็นอ้ายเพิ่นไปไล่หาย
โอ้โอเคคุมเปิดธรรมดานี่บ่
ตอนเย็นก็จะเป็นลำซิ่ง
พอดีล่ะไปฟ้อนงามๆนั่น
ฟอนอ่อนๆเนาะ
กับพี่เวียงนฤมลหมออั๋นสุดสะแนนพร้อม
<laughs> บอที่แรกว่าคิดว่าคนสิแบบสิสิมีคนมากสินะเพราะว่าทักไปหาไผเพิ่นก็ติดงาน
โอ๊ยก็บ่ว่าแหละ แม่นบ่คือเห็นถามหามนต์แคนอยู่ดีใจเบิด
ว้ายถามซื่อๆหนูหนูพอพอหูราคาแล้วหนูก็เลยบอกว่าแต่หนูเปิดแผ่นออกก่อนตอน
<laughs> มันก็สุดยอด
ว่าแม่นเปิดแผ่นเปิดใน YouTube ก่อน
มันก็อีหลีหั้นล่ะมันก็สมเพิ่นนั่นล่ะ
แม่แต่ว่าแบบให้ให้มีเงินก่อน
เนาะ
เพราะว่า
อุ๊ยลุ้นนำอยู่เดะว่าถ้าได้อีหลีนี่คือแบบบ่พลาดแน่
เพราะว่าแม่ แม่มักแหมแม่เพิ่นมักพ่อก็มัก
แม่น ป๊าดเนาะราคาเนี่ยก็คือสิแตะยากอยู่ดอก
หนูหนูก็เลยว่า
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแต่แต่เดี๋ยวแต่ศิลปินแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แม่นจ้ะ
มีแต่แนวหน้า
<laughs>
พี่เวียงนฤมลหมออั๋นสุสะแนนวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องขึ้นบ้านใหม่ของน้องก้อยชาลินี
มาเด้อค่ะอยู่ไกลๆมา
อยู่อำเภอหยังเกาะ
ราชภัฏร้อยเอ็ดบ้านนากระตึบ
ราชภัฏร้อยเอ็ดพอดีล่ะไปวันที่ยี่สิบสี่เราก็บ่มีงานทีมงานเรา
แม่นค่ะ
ก็ไปอ่าม่วนซื่นบ้านน้องก้อยแล้วก็
แม่นแม่นค่ะ
ยี่สิบห้าเราจั่งลุยงาน
ตื่นแล้วก็จั่งไปงาน
แม่น
ไปหาหม้องนั่งก่อนไปนั่ง
โอเคโอเค ป๊าดว่ามันสิมีแต่รถแห่สองคันจอดบ่ธรรมดาตัวนี้ ระบบไฟหยังนี่
ไอ้ตั้งแต่สามมือที่แล้ว
แม่นบ่ ไฟก็ว่าแม่นอั่น คอนเสิร์ตต่างประเทศ สุดยอดเลย อันนี้มาจากมารถแห่ช่องไหนเนาะนี่ มาจากรถแห่ทีมไหนเนาะครับนี่
อ๋ออันอันนี้ นกแก้วค่ะ ไม่ใช่ชอช้างนกแก้ว
อ๋อไม่ใช่ชอช้าง โอ๊ยเบิ่งผิดว่าชอช้าง
บอกค่ะ
<laughs>
กินข้าวยัง
กินแล้วแม่ หยอกแม่นุ่ยพี่น้องหยอกแม่นุ่ย ป๊าด สุดยอดพี่น้อง อันนี้เพลงโชว์ช่วงแรกครับพี่น้องสุดยอดเลย บรรยากาศครับคืนนี้พี่น้อง เข้ากลุ่มทั้งท่านนะครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าบาท ของอ่าทีมรถแห่เฮามื้อนี้ครับ หนึ่งร้อยเก้าบาท อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแหลมนะครับ
ว้าย
<chuckles>
นอนอยู่ไสนี่
มา อยู่หอคือเก่ากำลังสิออกเมือว่ามาถ่ายอั่นมาหาอั่นหมู่ซะก่อนจั่งเมือ
บ่ คือบ่มาแต่งหน้า
แต่งจั่งใดแต่งหน้าให้เจ้าน่ะ
เออ
แต่งหน้าสิแต่งให้เอาบ่สิแต่งให้ ไอ้เกมพร้อมแล้ว
เอาน้องแต่งงามแต่งน่ารักพี่น้อง
บ่ล่ะให้ข้อยให้เอื้อนี่คือบ่ให้น้องแต่งให้ซะใบเอื้อน่ะบอกมันโลด
ไผ บ่
แม่นบอกว่าใบเอื้อแต่งหน้าให้อ้ายแหน่ว่าจั่งซี้
บ่
มันว่างอยู่เพราะว่าซั่วสิได้ขึ้นนั่นหัวหยองน่ะบอกมันโลดใบเอื้อแต่งกันหน้าโอเคข้อยก็ให้มันแต่งให้เดะอยู่ช่วงลำแม่น
บ่ บ่แล้วบ่แม่นลำแหมธรรมดาแหม
แล้วแต่สิให้น้อง ก็คอนเสิร์ตมันก็แต่งให้ข้อยคือกันมื้อตะวันแดงมันก็แต่งให้ข้อยเดะ
บ่ เออ
มื้อตะวันแดงก็
ตัววงมงเนาะว่าแมวล่า
ตะวันแดงมันก็แต่งให้ข้อย มันสิมันสิรู้จักความอันนั้นน่ะ
แม่นบ่ เพราะว่าน้อง น้องแต่ง น้องแต่งพอดี น้องแต่ง
แม่นบ่คอนเสิร์ตมันก็แต่งให้ข้อย แต่ว่าช่วงลำมันก็มันจั่งมาเติมให้แต่ละมื้อก็ได้ทีมงานบ่าวผู้ไทยก็มาฮอดแล้วพี่น้องพร้อมแล้วครับเอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับค่ำคืนนี้เอาพ้อๆกันมื้อแลงในกลุ่มปิดมันหยังมาหาแม่หนุ่ยมาเพิ่นมาลี้กินเดะนี่
ยังนำมาอีกอยู่
บ่นำมาดอกสิเอาไปแม่เอาจั่งอั่นพ้อกันนะครับพี่น้องเอาขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมอาณาจักรไลฟ์สดวันนี้นะครับพี่น้องฝากทุกๆกำลังใจแหน่ก็แล้วกันนะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทพี่น้องมื้อแลงสร้างส้นสร้างรถแห่เรานะครับแต่ว่าวงใหญ่เราจั่งพ้อกันนะครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ามีไลฟ์สดครับแล้วก็หลังจากยี่อ่าวันที่สามสิบฮอดวันที่สิบสองเราก็ลงกรุงเทพหลังจากลงกรุงเทพเสร็จเราก็มาปิดวงวันที่อ่าสิบหกกรกฎาคมนะครับฝากให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับฤดูกาลนี้ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราครับเอาเป็นว่าล่ำลากันไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับพี่น้องขอบคุณทุกความฮักแพงเด้อพี่น้องมื้อแลงไปพ้อกันอยู่ที่ไลฟ์สดเดี๋ยวโบ้สิไลฟ์สดอยู่ห้องนะครับร้องเพลงสู่พี่น้องฟังผู้ที่ว่างแล้วนะครับมื้อนี้บ่ได้มาอั่นอั่นรถแห่นำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ลางคนหลายคนถามมาเพราะว่าอ่าได้เข้าร่วมรถแห่แค่หกคนเนาะพี่น้องโบ้บ่ได้เข้ามานำมื้อนี้บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าก็มาให้กำลังใจทีมงานเราคือเก่านะครับอ่าไผมาก็ม่วนเบิดซุคนคือเก่าครับพี่น้องเอาขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะล่ำลากันไปก่อนครับ